สวัสดีค่ะ ชาว Potterhead ทั้งหลายและท่านที่ผ่านเข้ามานะคะ วันนี้จะมาพูดคุยถึงหนังสือที่เราได้มาจากงานหนังสือ หรือชื่อเต็มๆก็คืองานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 22 ปี 2567 ค่ะ เล่มแรกที่เราโดนตกนะคะ ก็คือเรื่องจริงที่น่าทึ่งสำหรับแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์จากสำนักพิมพ์วาราค่ะ เล่มนี้ราคาแค่ 200 บาทเอง ในงานก็ลดเหลือแค่ 170 บาทนะคะ อารมณ์ประมาณข้อคิดที่ได้จากประโยคดังๆในแฮร์รี่ จำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอ่านที่บูธไปนิดเดียว เล่มนี้ที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้แกะอ่านเลย เล่มต่อไปคืองานของ J.K. Rowling ชื่อว่า Ickabog ค่ะ เราเพิ่งได้ซื้อมาอ่านนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่สนุก แต่ไปอ่านรีวิวมาคร่าวๆนะ มีคนบอกว่าสนุกดี เป็นแนวเทพนิยายหรือนิทานก่อนนอนอะไรประมาณนี้นะ เล่มนี้อยากอ่านมาก งานเขียนแบบเยอะตาแตก ผู้เขียนชื่อคุณ เออร์วิน เคทแมน นะคะ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ จะเป็นงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ character ของดัมเบิลดอร์ล้วนๆเลยค่ะ ต้องทำใจก่อนอ่านนะ เพราะว่าเล่มหนามาก แล้วก็ได้มาเป็นปกแข็งนะคะ และเล่มจิ๋วที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่หนังสือนะคะ แต่ว่าเป็นสมุดโน้ต ซึ่งหน้าปกจะออกแบบโดยคุณอาร์ตอโพล่า ซึ่งเป็นผู้ที่ออกแบบ ชุด แฮร์รี่พอตเตอร์ หน้าปกครบรอบ 20 ปีนะคะ จัดจำหน่ายโดยนันมีบุ๊คส์ เล่มนี้เราได้มาจากการซื้อหนังสือครบ 900 บาทนะคะ และหนังสือที่ซื้อมาก็เป็น House of Secrets นะคะ เป็นชุดหนังสือที่เขียนโดยคุณคริสโคลัมบัส ผู้กำกับภาพยนตร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ ภาค 1-3 นะคะ แล้วก็คุณเน็ตฟิซินีนะคะ ซึ่งเป็นนักเขียนนวนิยายติดอันดับนะ ไม่เคยอ่านของเขาเหมือนกัน แล้วก็ชุดนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย เห็นเขาบอกว่าไม่มี reprint แล้วนะคะ หายากมากๆ ที่เราไปเจอเนี่ยจะเป็นแค่เล่ม 2 กับเล่ม 3 ส่วนเล่ม 1 ต้องไปหามือ 2 จากใน Shopee เอานะคะ ส่วนเซตนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าเป็นสำนักพิมพ์เดียวกับตัววิเคราะห์ Dumbledore นะคะ เป็นสำนักพิมพ์ Media Lab Books หนามากแล้วก็หนักมากนะคะ ทั้งชุดนี้จะประกอบไปด้วยหนังสือ 3 เล่มค่ะ มี Harry Potter Spellbook ค่ะ จะเกี่ยวกับเวทมนต์คาถานะ Harry Potter Bestiary เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสัตว์วิเศษ แล้วก็ Harry Potter Character Compendium เหมือนประมาณสรุปย่อๆของตัวละครแต่ละตัวนะคะ ไม่น่าจะย่อมั้ง เพราะว่าหนามากเลยค่ะ ต้องทำใจนิดนึงก่อนจะอ่านนะ มันหนามากจริงๆ แล้วก็ทุกเล่มเป็นปกแข็งหมดเลย ส่วนอันนี้ไม่ใช่หนังสือค่ะ ได้มาเพราะความโลภล้วนๆ เป็นแก้ว tumbler นะคะ ลาย Harry Potter ได้มาจากบูธ Asia Books ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสมุดโน้ตค่ะ ในงานหนังสือเนี่ยเขาจะให้เราทำแบบทดสอบด้วยตัวสมุดโน้ตแจกให้ฟรีนะคะ เอามาจดอะไรเล่นๆได้ แทนขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าร้อนมากแม้จะเปิดแอร์ก็ตาม สิ่งที่เห็นอยู่นี้อันนี้เป็นหนังสือระบายสีนะคะ ซื้อมาจากร้านชาญชัยบุ๊กลดจาก 500 เหลือ 200 บาท ก็เลยถือโอกาสซื้อสีน้ำมาด้วยนะ เพราะว่าเครโยล่าเขาก็ไปจัดบูธที่งานหนังสือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อจานสีกับพู่กันมาเพิ่มนะคะ ต่อไปจะเป็นหนังสือพับกระดาษโอริกามิซื้อมาจากร้านคิโนะคุนิยะค่ะ ซึ่งหนังสือพับกระดาษข้างในจะมีวิธีการพับกระดาษอย่างละเอียดเลย แล้วก็มีกระดาษมาให้ด้วย ซึ่งเนื้อกระดาษจะเป็นเหมือนกระดาษแมกกาซีนนะคะ เป็นมันๆเงาๆ เราต้องตัดออกมาแล้วก็พับเองนะคะ ถัดไปจะเป็นหนังสือ The Broom Collection and Other Artifacts from the Wizarding World อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ จะเป็นแนวภาพจากภาพยนตร์นะคะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็มีรายละเอียดของพวกไม้กวาดต่างๆนะคะ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับของประกอบฉากต่างๆ ซึ่ง ภาพดีมาก หนังสือดีมากนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเดียวกับ Marauders Map นะคะ เป็นหนังสือเรืองแสง ซึ่งมีไม้กายสิทธิ์ทำให้เราส่องดูรายละเอียดต่างๆของหนังสือได้ด้วยนะคะ เป็นชุดเดียวกับ Marauders Map ที่เราเคยลงรีวิวไปในคลิปนี้ ที่เห็นเป็นตั้งอยู่นี้นะคะ จะเป็นชุด Artifacts from the Wizarding World นะคะ หรือว่าเป็นพวกของกระจุกกระจิกหรือของที่ระลึกจาก Wizarding World ซึ่งอ้างอิงจากสิ่งที่เราพบเห็นอยู่ในภาพยนตร์ของ Harry Potter นะคะ ตรงนี้จะมี 8 เล่มด้วยกันนะ มี Traveling Set มั้งจำไม่ได้ แต่ว่าตอนที่เราไปที่บูธ Asia Books นะคะ เขาไม่ได้เอามาด้วย เขาบอกว่าหมดแล้วนะ ทั้งๆที่เราไปตั้งแต่วันแรกเลยนะ ก็คงต้องไปดูที่ช็อปหรือว่าไปดูที่ร้านคิโนะนะคะ เพิ่งเห็นแวบๆว่าน่าจะมีอยู่นะ เรามาดูกันที่เล่มแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของบ้านสลิธีรินค่ะ ในนี้นะคะจะมีพวกดินสอ มีธง แล้วก็สัญลักษณ์ตราประจำบ้านต่างๆนะคะ เล่มนี้จะเป็นของพี่น้องวิสลีย์ค่ะ เป็นร้านขายของเล่นของพี่น้องวิสลีย์นะคะ น่าจะมีพวกโปสการ์ดหรือว่ามีพวกใบปิดประกาศของทางร้านนะคะ น่ารักมาก บ้านนี้จะเป็นกริฟฟินดอร์นะคะ แล้วก็ Dark Arts ค่ะ น่าจะเป็นพวกฮอกครักซ์ต่างๆ หรือว่าของเกี่ยวกับศาสตร์มืดที่ทางโวลเดอมอร์ใช้นะคะ อันนี้เป็น One Magic ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกไม้กายสิทธิ์ที่สำคัญ ไม้เอลเดอร์ต่างๆ อันนี้เป็นของ Hufflepuff ค่ะ ส่วนอันนี้แน่นอนว่าเป็นของ Ravenclaw ค่ะ ซึ่งพวกตระกูลบ้านต่างๆนะคะ ก็จะมีดินสอเป็นหลักนะคะ มีธงประจำบ้าน แล้วก็มีสัญลักษณ์ประจำบ้าน แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะดูนะคะ อันนี้เป็นที่คั่นหนังสือได้แถมมาฟรีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจ ซึ่งในงานเนี่ยเราก็คงเคยเห็นกันบ้างแหละเนาะว่าจะมีคนมาขอให้ซื้อพวกพวงกุญแจอย่างเงี้ย ผู้พิการหรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสนะคะ คนที่มาขอเราให้ซื้อเนี่ยก็คือผู้พิการทางสายตานะคะ คุณลุงถืออุปกรณ์มาเยอะมาก เราคิดว่ามันราคาไม่แพงมากนะคะ 2 อัน 100 ก็เลยซื้อมาถึงแม้ว่ามันจะผิดลิขสิทธิ์ก็ตาม แต่รู้สึกว่าผู้พิการในประเทศไทยอ่ะเขาได้เบี้ยเลี้ยงน้อยอยู่แล้วก็ คิดว่าไม่น่าจะใช่มิจฉาชีพมั้งค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวชุด Artifacts from the Wizarding World กัน ยังไงฝากติดตามชมด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ มาคุยกันเรื่องหนังสือหรืองานหนังสือก็ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ